สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาก็มาเก็บหนอนนะคะ ดูนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะ เราต้องเก็บหนอนตอนกลางคืนนะคะ ชุดนี้มาจะออกอาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์หน้าทุกคนคงได้ทานกันเนาะ แล้วชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราสั่งนะ มาจาก ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ซองนะ เมล็ดพันธุ์ที่เราสั่งมาจากเพจนะคะ โอ๊ย มาจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าเขามีความสวยมากนี่ มาต้องมาเก็บหนอนนะคะ เก็บหนอน ดู ฉ่ำมาก ต้องใช้ไฟ ต้องเก็บตอนกลางคืน เพราะว่าหนอนเขาจะมาหา อุ้ย มีขี้กะปอม เห็นบ่ทุกคน ไปหัวหน้า หนอนเขาจะมาหากินตอนกลางคืนนะคะ ดู เราต้องมาเก็บนะ วันนี้มีหมอกนะ มีหมอกลงด้วยนะคะ ต้องส่องไปให้ครบนะคะ รอบนี้มีไม่เยอะนะ โอ้ ดูดูดู เดี๋ยวมันจะเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อตัวเล็กๆ ที่มันจะเด ข่อยสิเดฮอดบ่ บ่ฮอด โอ้ย เดี๋ยวค่อยเดินอ้อมไป เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ให้หมดก่อนเนาะ เราก็ต้องดูนะทุกคนว่าดู นี่เป็นดูมันเป็นสลัดห่อนะคะ ก็คือคล้ายๆสลัดแก้วเลยนะ นี่มาจำชื่อเพจไม่ได้ โอ้ย ดูทำไมมีรอย อันนี้เก็บไปแล้วรอบนึง เก็บอันตั๊กแตนแหมพี่น้อง ตั๊กแตนหมู่เจ้าเลี้ยง อย่าให้มันออกมากินของข่อยเด้อ <laughs> นี่บัตเตอร์เฮดนะคะ บัตเตอร์เฮด แดดร้อยเนี่ย แดดร้อยฝนร้อย นี่คือ นี่ หนอนมันจะมาจากนี่คือ เพราะว่าเรายังไม่ทำโรงเรือนเนาะ นี่ เราต้อง เขามาไข่นะคะ เราก็ต้องฆ่าเขา ขอโทษนะคะ ขออภัยด้วย นี่นะคะ แล้วก็คือเขาจะมาไข่ไว้แบบนี้ แล้วก็มันก็จะเป็นตัวหนอนนะ ดูบัตเตอร์เฮด บัตเตอร์เฮดแน่นมากนะคะ ลองชิมวันนี้ โอ้ ดูมีหนอนเล็กแล้วนะทุกคน เบิ่ง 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 นี่มันต้องมาเก็บแบบอย่างนี้นะ ข่อยก็ย้านเด้บัดนี้ เอ้า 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 เซาย้านแล้ว โอ้ย มดแดง เซาย้านแล้ว ต้องเก็บแบบนี้นะคะ โอ้ ดู ตัวนี้แม่นบ่ ไม่ใช่ โอ้ มดแดง มดแดง โอ้ อันนี้เอาจัดการไปแล้วนะ เบิ่งมิด เห็นแต่ขี้เนาะ เห็นแต่อุจจาระหนอน อันนี้ชุดนี้น่าจะอีก 2 อาทิตย์นะคะ นี่เรดโอ๊ก เรดโอ๊ก โอ้ย นี่ดูทุกคน นี่แหละ มันจะออกมาหากินจังซี่ แล้วมันจะ นี่ไม่ค่อยเห็นแบบนี้ โอ้ย ใส่ละ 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 ไปรีใส่แล้ว นี่ ใส่ละ ใส่ละ นี่นะคะ เราก็ต้องจัดการ นี่ อย่าว่าอันนั้นเด้อ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกัน โอ้ ดูทุกคน หนอนน้อย โอ้ นี่ หนอนนี่แบบนี้อันตรายมากๆ เลยนี่ เบิ่งเขาเจาะข้างในแล้ว ถ้านั้นก็คือเสียหายเลยนะคะนี่ นี่ โอ้ มาหลายตัวมากเลย นี่ทางนี้เป็นหนอนแบบ โอ้ย มันเขาพุ้นนะ คือมันมาจากผีเสื้อนะทุกคน โซ่ยานแล้วล่ะข่อย ไปซูนให้หนอนว่ะ เนี่ย ดูนะคะ โอ้ย เบิ่งหนอนขนตัวนี้ โอ้ย ข่อยบ่จับ ย้าน โอ้ย ดูอันนี้คงต้องได้เก็บออกเนาะ เดี๋ยวมันจะลามไปนะคะ ดู โอ้ย นี่แหละ ปลูกผักหน้าฝน เป็นหยังเขาคือบ่ปลูกเนาะพี่น้อง เป็นหยังเขาคือไม่ค่อยปลูก เพราะว่ามันทำยาก ถ้าเราไม่มีโรงเรือน นี่แหละ ก็เลยกำลังทำโรงเรือนนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ วันนี้ ส่งทุกคนเข้านอนกันค่ะ นี่วันที่ 18 สิงหาคมนะคะ ใครที่อยากลองทาน นี่ เป็นสลัดห่อแดงนะคะ สีแดงสวยมากๆ เลย อันนี้มีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะออกรอบเสาร์หน้านะคะ รอชิมกันได้นะคะ กำลังสวยเลย